มัดเสร็จแล้วเราก็ ขึ้นบ้านไปพักผ่อนก่อนนะคะ บายบาย มีลมพริ้วจริงๆเลย เมื่อวานก็ลม เริ่มหนาวเย็น2 วันแล้วนะ สับเสือกำลัง จะบานนะคะ บานแล้วก็มี ถ้าบานพร้อมกันจะสวยมากเลยเด้อเนาะ น้อยนะคะ ไม่ถึง100เลยไร่นี้ ไม่ถึง100มัด เกิดไม่เยอะ ว่านกเมื่อกี้เราปั่นหรือนวดเอา เสร็จจะได้ ปั่นแล้วเนาะ ปั่นแล้วก็ตากไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ข้าวจะชื้นนะคะ กินไม่อร่อย ทำพอได้กินจ้า ค่อยมาขนไปรวมอยู่โน่น วิววิววิว วิวทำนะจ๊ะ พอขายข้าว แต่เรานาน้อย มีตั้ง6พี่น้อง เฮ้อ มาทำกินตอนหวาน ลมดีจริงๆ ดอกจีเจ้าสวยจัง มีนกด้วยนะคะ มัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ มีลมพริ้วจริงๆเลย เมื่อวานก็ลม เริ่มหนาวเย็น2 วันแล้วนะ ข้าวจะชื้นนะคะ กินไม่อร่อย ทำพอได้กินจ้า พอได้กินพอแล้วเนาะ แรงเราไม่เยอะปานนั้น ก็เปลืองด้วยนะ ได้จ้าง ค่ะ ข้าวรวงใหญ่ดี แต่มันไม่ค่อยเกิดเยอะ ก็เลยได้น้อยนะคะ ไม่ถึง100เลยไร่นี้ ไม่ถึง100มัด เกิดไม่เยอะ ว่านกเมื่อกี้ออกใส่กระสอบ ไปเก็บ ถ้าไม่ตากแห้งมันจะสาบน้อยนะคะ ไม่ถึง100เลยไร่นี้ ไม่ถึง100มัด เกิดไม่เยอะ ว่านกเมื่อกี้นะจ๊ะ พอขายข้าว แต่เรานาน้อย มีตั้ง6พี่น้อง เฮ้อ มาทำข้าวจะชื้นนะคะ กินไม่อร่อย ทำพอได้กินจ้า สับเสือกำลัง จะบานนะคะ บานแล้วก็มี ถ้าบานพร้อมกันจะสวยมากเลยเด้อเนาะ สิรอปั่นหรือนวดเอา เสร็จจะได้ ปั่นแล้วเนาะ ปั่นแล้วก็ตากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ ไม่ใช่แล้ว มีลมพริ้วจริงๆเลย เมื่อวานก็ลม เริ่มหนาวเย็น2 วันแล้วนะสวยจัง มีนกด้วยนะคะ มัดเสร็จแล้วนะจ๊ะเม็ด ต้นนี้นะ ไม่ตัดนะคะเอาไว้ให้ มีลมพริ้วจริงๆเลย เมื่อวานก็ลม เริ่มหนาวเย็น2 วันแล้วนะ ค่อยมาขนไปรวมอยู่โน่น สับเสือกำลัง จะบานนะคะ บานแล้วก็มี ถ้าบานพร้อมกันจะสวยมากเลยเด้อเนาะ ออกใส่กระสอบ ไปเก็บ ถ้าไม่ตากแห้งมันจะสาบนะจ๊ะ พอขายข้าว แต่เรานาน้อย มีตั้ง6พี่น้อง มาทำพอได้กิน พอแล้วเนาะ แรงเราไม่เยอะปานนั้น ก็เปลืองด้วยนะ ได้จ้าง มัดเสร็จแล้วเราก็ ขึ้นบ้านไปพักผ่อนก่อนนะคะ บายบาย ค่อยมาขนไปรวมอยู่โน่น นะคะ ข้าวรวงใหญ่ดี แต่มันไม่ค่อยเกิดเยอะ ก็เลยได้น้อยเนาะ ก็แตกขึ้นมาใหม่ นั่นไงตรงไว้ข้าว นั่นก็สวนสมัยเด็ก ส้มลม ใครเคยกินบ้างนะส้มลม ผักส้มขาว นี่ใบส้มลม ใบส้มลม คั้นใส่เกลือกินอร่อยนะจ๊ะ พอขายข้าว แต่เรานาน้อย มีตั้ง6พี่น้อง มาทำตั้งเนาะ ก็แตกขึ้นมาใหม่ นั่นไงตรงไว้ข้าว นั่นก็สวนพอได้กิน พอแล้วเนาะ แรงเราไม่เยอะปานนั้น ก็เปลืองด้วยนะ ได้จ้าง มีลมพริ้วจริงๆเลย เมื่อวานก็ลม เริ่มหนาวเย็น2 วันแล้วนะ ตะวันหวาน ลมดีจริงๆ ดอกจีเจ้านะจ๊ะ พอขายข้าว แต่เรานาน้อย มีตั้งหกพี่น้อง มาทำเป็นตะวันหวาน ลมดีจริงๆ ดอกจีเจ้า มีลมพริ้วจริงๆเลย เมื่อวานก็ลม เริ่มหนาวเย็น2 วันแล้วนะ วิว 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 วิวทำไมสวยจัง มีนกด้วยนะคะ มัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ค่อยมาขนไปรวมอยู่โน่น สมัยเด็ก แล้วก็ห่อใบตอง ให้น้ำมันออก น้ำเกลือออก แล้วก็กินอร่อยอร่อยนะ ไม่ใช่หรอก ข้าวจะชื้นนะคะ กินไม่อร่อย ทำพอได้กินจ้า น้อยนะคะ ไม่ถึง 100 เลยไร่นี้ ไม่ถึง 100 มัด เกิดไม่เยอะ ว่านกมากิน ค่อยมาขนไปรวมอยู่โน่น จ้างเขาทำเด้อ ถ้านาเยอะนะ จ้างเขาทำเด้อ ถ้านาเยอะนะ กินตะวันหวาน ลมดีจริงๆ ดอกจีเจ้า มัดเสร็จแล้วเราก็ขึ้นบ้านไปพักผ่อนก่อนนะคะ บายบาย น้อยนะคะ ไม่ถึง 100 เลยไร่นี้ ไม่ถึง 100 มัด เกิดไม่เยอะ ว่านกมากิน จ้างเขาทำเด้อ ถ้านาเยอะนะ มีลมพริ้วจริงๆเลย เมื่อวานก็ลม เริ่มหนาวเย็น2 วันแล้วนะ สวยจัง มีนกด้วยนะคะ มัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ออกใส่กระสอบไปเก็บ ถ้าไม่ตากแห้งมันจะสาบ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ เม็ดต้นนี้นะ ไม่ตัดนะคะ เอาไว้ให้ออกใส่กระสอบไปเก็บ ถ้าไม่ตากแห้งมันจะสาบ วิว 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 วิวธรรม วิว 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 วิวธรรม บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ นะคะ เคยเห็นดอกจีจ้อไหมคะ ย่าค่อยมาขนไปรวมอยู่โน่น น้อยนะคะ ไม่ถึง 100 เลยไร่นี้ ไม่ถึง 100 มัด เกิดไม่เยอะ